สวัสดีค่ะทุกคนหลายๆคนคงจะคิดใช่ไหมคะว่าการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่จัดการยากไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี ซึ่งวันนี้นะคะแพรก็จะมาพูดถึง 5 ขั้นตอนในการจัดการการเงินง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องการเงินเลยค่ะ อันดับแรกค่ะ เราต้องเข้าใจสถานะทางการเงินของเราในปัจจุบันก่อนค่ะ การที่จะเข้าใจได้เนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำเลยคือทำรายรับรายจ่ายค่ะ การทำรายรับรายจ่ายเนี่ยจะทำให้เราเห็นปัญหาเนอะว่าเราเนี่ยใช้จ่ายส่วนไหนไปมาก แล้วเราลดได้ไหม หรือเราได้รายรับเนี่ยพอกับค่าใช้จ่ายที่เราต้องเสียไปหรือเปล่า ซึ่งแพนนะคะก็จะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองทำเวิร์กช็อปรายรับรายจ่ายนั่นเองเพื่อที่ทุกคนจะได้รู้สถานะของตัวเองนะคะ ก่อนที่จะทำค่ะ แพรจะบอกรายได้4ประเภท แล้วก็รายจ่าย4ประเภทให้ทุกคนได้ทราบก่อนนะคะ อันดับแรกค่ะก็คือรายรับเนาะรายรับประเภทที่ 1 ก็คือ earn income earn income เนี่ยเป็นรายได้ประเภท active income ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องใช้ความรู้สมองแรงแล้วก็เวลาแลกเพื่อให้ได้เงินมาค่ะ ส่วนรายได้ประเภทที่2นะคะก็คือ capital gain นั่นเองค่ะ capital gain เนี่ยเกิดจากการที่เราเนี่ยเอาเงินทุนนะคะไปลงทุนในทรัพย์สินบวกกับระยะเวลาเนาะตอนขายออกเนี่ยเราจะได้เป็นกำไรส่วนต่าง ก็คือเกิดจากการที่เราเนี่ยเอาราคาขายลบกับราคาที่เราซื้อได้เป็นกำไรส่วนต่างนั่นเอง รายได้ประเภทนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้ประเภท active income นั่นเองค่ะ ได้มาต่อเมื่อเราทำงานเนาะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยแพรก็จะยกตัวอย่างให้นะคะ อย่างเช่น รายได้จากการซื้อหุ้น แล้วเราก็เอาหุ้นไปขาย หรือการซื้ออสังหาแล้วเอาอสังหาไปขายนั่นเองค่ะ รายได้ประเภทที่ 3 นะคะก็คือ portfolio income ค่ะ รายได้ประเภทนี้เกิดจากการที่เราเนี่ยเอาเงินไปลงทุนในพอร์ตแบบ passive ค่ะ เช่นการลงทุนในกองทุนหุ้น หรือตราสารหนี้ หรือเอาเงินไปลงทุนกับสถาบันการเงินต่างๆ นั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เราก็จะได้มาเป็นเงินปันผลหรือดอกเบี้ยนั่นเองค่ะ รายได้ประเภทที่ 4 นะคะก็คือ passive massive นั่นเอง รายได้ประเภทนี้เป็นรายได้ประเภท passive ที่สร้างกระแสเงินสดจำนวนมากค่ะ รายได้สิ่งนี้นะคะ เกิดจากการที่เราเนี่ยสร้างระบบธุรกิจเอาไว้ค่ะ การที่เราจะมีระบบธุรกิจได้นะคะเกิดจากการที่เราเนี่ยลงทั้งความรู้แรงทรัพยากรเงินทรัพยากรคนนะคะจำนวนมากเพื่อให้เกิดระบบในธุรกิจขึ้นมา โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปเฝ้า 24 ชั่วโมงนะคะ นอนก็ได้เงินตื่นก็ได้เงิน ไปเที่ยวก็ได้เงินนั่นเอง หรือเรียกง่ายๆนะคะ ก็คือเราสร้างเครื่องผลิตเงินนั่นเองค่ะ ในส่วนของรายจ่ายนะคะ รายจ่ายเนี่ยก็มี 4 ประเภทเช่นกันค่ะ รายจ่ายประเภทแรกนะคะ ก็คือรายจ่ายประเภท fixed expense นะคะ หรือรายจ่ายคงที่นั่นเอง รายจ่ายคงที่เนี่ยเกิดมาจากสิ่งที่เราต้องจ่ายเป็นประจำประจำเดือนหรือประจำปีนั่นเอง อย่างเช่น ค่างวดรถ ค่างวดบ้าน หรือค่างวดบัตรเครดิตก็ตามค่ะ สิ่งนี้เขาเรียกว่า fixed expense ค่ะ ส่วนที่ 2 ก็คือรายจ่ายประเภท variable expense นะคะ รายจ่ายประเภท variable expense หรือรายจ่ายผันแปรเนี่ยเกิดมาจากสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งเราสามารถลดได้นะคะ อย่างเช่น รายจ่ายประเภทการไปกินข้าวข้างนอกบ้าน การใช้ สาธารณูปโภคอย่างเช่นการใช้น้ำใช้ไฟเนี่ยเราลดได้นะคะแล้วก็อย่างเช่นค่าใช้จ่ายช้อปปิ้งนั่นเอง สิ่งนี้เรียกว่า variable expense ค่ะ รายจ่ายประเภทที่ 3 นะคะ ก็คือการออมค่ะ การออมเนี่ยแพรอยากให้ทุกคนแบ่งเป็น 3 วัตถุประสงค์คร่าวๆค่ะ วัตถุประสงค์แรกก็คือเงินสำรองฉุกเฉินค่ะ เงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอาชีพของแต่ละคนนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นหมอหรือเป็นอาชีพที่หางานได้ง่ายเนี่ยก็อาจจะเป็น 3 เดือนค่ะ อาจจะเป็น เงินสำรองฉุกเฉิน 3 เดือน แล้วก็ถ้าเป็นอาชีพธรรมดาที่กลางๆก็อาจจะเป็น 6 เดือนค่ะ ส่วนเจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์เนี่ยก็ควรจะมีเงินสำรองฉุกเฉินประมาณ 12 เดือนค่ะ อันดับที่ 2 นะคะ เป้าหมายที่ 2 ของการออมก็อยากให้เป็นเพื่อเป้าหมายในชีวิตค่ะ เราอยากได้อะไรในชีวิตจะตั้ง goal ว่าเราอยากได้อะไรแล้วก็ออมเพื่อสิ่งนั้นค่ะ ส่วนอันที่ 3 นะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับเก็บความมั่งคั่งค่ะ อาจจะไปลงทุนในทอง ลงทุนในหุ้นอะไรก็ได้ค่ะ รายจ่ายประเภทที่ 4 นะคะ ก็คือการลงทุนนั่นเอง รายจ่ายประเภทนี้เราอยากให้ทุกคนนะคะ ลงทุนในสิ่งที่จะสร้างอิสรภาพทางการเงินให้เรานั่นเอง หรือในสิ่งที่เขาจะให้กระแสเงินสดเราในทุกๆเดือนนั่นเองค่ะ จุดประสงค์ในการลงทุนในรายจ่ายประเภทการลงทุนนะคะ ก็ควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีรายได้มากกว่ารายจ่าย 2 เท่านั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะหลังจากที่ทุกคนเนี่ยรู้ทั้งรายได้ 4 ประเภทแล้วก็รายจ่าย 4 ประเภทแล้วเนี่ยค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะทำคร่าวๆก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครมีเวลาก็ทำนานๆก็ได้นะคะ 5-10 นาที ลองดูว่ารายรับและรายจ่ายเรามีประเภทไหนเท่าไหร่บ้างค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้วิเคราะห์ปัญหาและวิธีการแก้ไขให้ได้นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็คงทำเวิร์กช็อปกันเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แพรวจะให้ trick 3 trick นะคะในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นทำให้เราเนี่ยมีสภาพคล่องที่ดีได้ อันดับแรกเลยค่ะ ควรลดรายจ่ายในส่วนที่เป็น variable cost หรือรายจ่ายแปรผันให้ได้มากที่สุดนะคะ ส่วนไหนที่เราลดได้ให้ลดค่ะ 2. จัดการหนี้ค่ะ เราควรจัดการหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อน เช่นหนี้บัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ 3 นะคะก็คือการหารายได้เพิ่มจากทรัพยากรที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถ หรือทรัพย์สินที่เรามีอยู่แล้ว อะไรที่หารายได้เพิ่มรีดมันออกมาให้สุดเลยค่ะ รีดให้มันออกมารายได้มากที่สุดนั่นเอง สภาพคล่องที่ดีนะคะ คือจุดเริ่มต้นของการวางแผนการเงินที่ดีค่ะ ฝากไว้ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ลองไปทำดูนะคะ ในขั้นตอนที่ 2 นะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยตั้งเป้าหมายชัดเจนค่ะ การตั้งเป้าหมายเนี่ยควรจะตั้งว่าสุดท้ายแล้วเราอยากมีชีวิตแบบไหน อยากมีไลฟ์สไตล์แบบไหน อยากให้อะไรบ้างกับคนที่เรารักนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็ต้องแบ่งย่อยมาเป็น3 stage ค่ะ stage แรกก็คือระยะสั้นนะคะ ระยะสั้นก็คือ 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือน ควรแบ่งให้เป็นละเอียดค่ะ จนไปถึง 1 เดือนด้วยซ้ำค่ะ ระยะกลางนะคะก็คือ 3 ปีถึง 5 ปีนั่นเอง ส่วนระยะยาวก็คือสิ้นสุดชีวิตแล้วตอนเกษียณเนี่ยเราอยากมีชีวิตแบบไหน อยากดูแลใครบ้าง อยากมีไลฟ์สไตล์ที่มีความสุขมากแค่ไหนนั่นเองค่ะ แล้วก็ trick ในขั้นตอนที่2นะคะเพราะอยากให้ทุกคนเนี่ยเขียนเป้าหมายหรือแปะรูปก็ได้นะคะ ไว้ในบอร์ดหรือกระดานหรือกระดาษก็ได้ค่ะ แล้ววางไว้ในที่ที่เราเห็นทุกวัน เพื่อที่เราเนี่ยจะได้คอยเตือนใจตัวเองทุกวัน แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยทำรายรับรายจ่ายแล้วเห็นปัญหาแล้ว แล้วก็ตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะ แบ่งเงินเป็น 3 ส่วนค่ะ อาจจะแบ่งเป็นบัญชีเลยก็ได้เนาะแบ่งเป็น 50 20 แล้วก็ 30 ค่ะ หรือ 50 30 20 นั่นเอง <laughs> ก็คือ 50 แรกก็คือเป็นค่าใช้จ่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น variable expense หรือ fixed expense นั่นเองค่ะ ส่วน 30 เนี่ยก็คือรายจ่ายไม่ว่าจะเป็นช้อปปิ้งหรือการไปท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ ส่วนรายจ่ายสุดท้ายเนี่ยที่เป็น 20%ก็อยากให้เป็นการเก็บออมหรือการลงทุนนั่นเองค่ะ trick ในการทำอันนี้นะคะ ก็เหมือนที่แพรบอกไปในขั้นตอนแรกเนาะคล้ายๆกันเลยก็คือให้พยายามลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกค่ะ แล้วก็พยายามไม่ให้มันเกิน 50%นะคะ ถ้าเป็นรายจ่ายรวมทั้งหมด ประเภทที่ 4 นะคะ ก็คือการซื้อประกันแล้วก็สร้างกองทุนฉุกเฉินให้ตัวเองค่ะ มันสำคัญยังไงนะคะสองสิ่งนี้สองสิ่งนี้นะคะเป็นเหมือนเครื่องป้องกันเรานะคะ ไม่ให้เราล้มหรือเราเสียเงินก้อนใหญ่เวลาที่เกิดวิกฤตในชีวิตนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องให้เราเนี่ยไปกู้ยืมเงินที่อื่นด้วยค่ะ อย่างเช่น เวลาเราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นนะคะเราก็มีเงินทุนสำรองฉุกเฉินของเราไว้ใช้นะคะ หรือถ้าเราป่วยเป็นโรคอะไรขึ้นมาต้องใช้เงินเยอะนะคะ เราก็จะมีประกัน health insurance หรือเวลารถชนเรามี car insurance เนี้ยค่ะ คอยมาสนับสนุนหรือป้องกัน หรือทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเงินก้อนไปนั่นเองค่ะ ซึ่งเงินทุนสำรองฉุกเฉินนะคะ เหมือนที่แพรบอกไปก็ควรจะมี 3 หรือ 6 หรือ 12 เดือนขึ้นอยู่กับความจำเป็นของคุณ ย้อนกลับขึ้นไปดูในขั้นตอนแรกได้ค่ะ แล้วก็ส่วนประกันนะคะ ก็ควรมีประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ประกันป้องกันทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยรถยนต์นั่นเองค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 5 นะคะ ก็คือการที่ทุกคนเนี่ยเอาเงินไปลงทุนเพื่อให้เงินทำงานให้เรานะคะ ในส่วนนี้เนี่ยแพรอยากให้ทุกคนนะคะ ก่อนที่จะลงทุนอะไรก็ตามเอาเงินส่วนหนึ่งไปศึกษาในสิ่งที่เราจะลงทุนค่ะไม่ว่าจะเป็นอสังหา หุ้น กองทุน Forex หรือต่างๆ ก็ได้ค่ะที่คุณสนใจ เอาเงินไปเรียนรู้ว่าความเสี่ยงมันคืออะไร รายได้ที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง หรือทำยังไงก็ได้ให้เรานะคะ สามารถมี profit ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อควรระวังและอยากให้ทุกคนจำไว้นะคะ ก็คืออย่าลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจเด็ดขาดค่ะวอร์เรน บัฟเฟตบอกไว้ แล้วก็ค่อยๆลงทุนนะคะ ลงทุนในจำนวนเงินที่คุณพร้อมจะเสียนั่นเองค่ะ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ฝากไว้เท่านี้แหละค่ะ เริ่มต้นการจัดการเงินทำให้ง่ายค่ะ ไม่ต้องซับซ้อน 1. รู้สถานะของตัวเองค่ะทำรายรับรายจ่าย 2. ตั้งเป้าหมายชัดเจนค่ะ 3. แบ่งเงินด้วยกฎ 50 30 20 ค่ะ และ 4 ค่ะ อย่าลืมว่าเราต้องมี protection ค่ะ คือการซื้อประกันและการมีกองทุนหรือเงินสำรองฉุกเฉินนั่นเองค่ะ และสุดท้ายค่ะลำดับที่ 5 ค่ะ ก็คือการเอาเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนเพื่อให้เงินทำงานให้เรานั่นเองค่ะ ลองทำตาม 5 ขั้นตอนง่ายๆนี้นะคะ แล้วลองดูว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตการเงินของคุณหรือเปล่า ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แพรวด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วจะมาบอกเล่าเรื่องดีๆค่ะ